สำนักงานชลประทานที่ 2 ต้อนรับนายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรีในการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ 6 ธันวาคม 2566 นายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายภานุวัฒน์ยิ้มสิริวัฒนาผู้อำนวยการส่วนแผนงานสำนักงานชลประทานที่ 2 ผู้อำนวยการโครงการและหัวหน้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนายพลากร สุวรรณรัฐ องคมนตรี ในการลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยในช่วงเช้าได้ลงพื้นที่โครงการทำนบดินห้วยป่าดำและพัฒนาแก้มลิงหนองผาพร้อมระบบส่งน้ำ ตำบลแม่อ้อ อำเภอพานจังหวัดเชียงราย สำหรับโครงการทำนบดินห้วยป่าดำและพัฒนาแก้มลิงหนองผาพร้อมระบบส่งน้ำ นายอินตาเมืองมูลราษฎรบ้านแม่อ้อนอกได้ขอพระราชทานโครงการเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2558 เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลแม่อ้อจำนวน 2 หมู่บ้านที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตร ต่อมาทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการทำนบดินห้วยป่าดำพร้อมระบบส่งน้ำและพัฒนาแก้มลิงหนองผาพร้อมอาคารประกอบ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ซึ่งกรมชลประทานได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในปีงบประมาณ 2565 และดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2566 ราษฎรตำบลแม่อ้อจำนวน 2 หมู่บ้าน 282 ครัวเรือนได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้ ในการทำการเกษตรทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง สนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรม เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎรในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง ส่งผลให้ราษฎรมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านห้วยสักหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในส่วนของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากราษฎรตำบลห้วยสักประสบปัญหาปริมาณน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกนั้นไม่เพียงพอกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเดิมราษฎรได้สร้างฝายและขุดเหมืองชักน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูก แต่ในฤดูแล้งปริมาณน้ำต้นทุนมีน้อย หรือหากฝนทิ้งช่วงในช่วงฤดูฝนพื้นที่เพาะปลูกของราษฎรจะได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนมาก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสักไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2527 กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2528 เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรม อีกทั้งใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎรตำบลห้วยสักจำนวน 10 หมู่บ้าน 2,930 ครัวเรือน ให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ